ต้อนรับกลับเข้าสู่นัดกันวันนี้ <laughs> แน่บิดบิดบิดไปมา
ฮะ
นี่ช่วงนี้ผู้ชายมาใช่ไหม เอาลึกกว่านี้เอาลึกกว่านี้ผู้ชายหลายคนด้วยใช่ไหม เอาลึกกว่านี้เก่งด้วย
หน้าหนูชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้เดียพี่รู้จักเดียมานาน
พี่แฟรงค์พูดถูกต้องผู้ชายหลายคนแล้วก็เก่งเพราะเขานี่นะคะผ่านการประกวดการแข่งขันรอบออดิชั่นมามากกว่า 2,000 คนทั่วประเทศเลยนะคะ
จาก 2,000 คนทั่วประเทศเนี่ยนะ
ใช่
ตอนนี้เหลืออยู่ที่กี่คนแล้วน่ะ
8 คน
เป็นผู้ชนะ จากรายการ
ลาเบนด้าไทยแลนด์ซุปตาบอยแบนด์ค่ะ
อ๋อ และนี่ครับจากการแข่งขันอันยาวนานพวกเขามาถึงความฝันแล้วนะฮะรวมตัวกันในนามของวง
ค่ะ
Chance นั่นเองนะครับแล้วก็มีซิงเกิลแรกของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
วันนี้มาโชว์สดๆที่นี่นัดกันวันนี้กับเพลงที่ชื่อว่า
ในเพลง ไม่ต้องคาดหวังค่ะ
มันยังไม่เคยรับคำตัดสินคำที่ฉันนั้นได้ยินคำว่าฉันไม่มีทางเป็นอย่างใจ คนที่ใช่ของเธอมันห่างไกลไม่มีทางเป็นฉัน เลย
ที่เธอเห็นฉันก็เพียงแค่นี้มองอย่างนี้คงไม่ดีมองว่าฉันเป็นเพียงแค่คนที่มัน ร้ายๆก็คงไม่มีทางจะรักกับใครจริง
ก็ขอให้ฉันพิสูจน์จะได้ไหม ก็ขอให้ฉันได้ลองทุ่มเทให้เธอก่อนสักนิด อย่าเพิ่งคิดตัดสินใจ
ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดู
ฉันขอโอกาสจากเธอเพียงครั้งเดียวถ้าเธอจะเลี้ยวมามองว่าฉันจริงๆนั้นเป็นยังไงต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ฉันก็ยอม
จะลองจะลุยแม้เส้นทางมองไม่เห็นเส้นชัยจะก้าวออกไปด้วยพลังแม้ความหวังเพียงเล็กน้อย
ที่ยากที่เย็นก็ไม่ถอยเพราะว่าฉันนั้นต้องการพิสูจน์กับสิ่งที่ฉันนั้นตั้งใจ
ก็ขอให้ฉันพิสูจน์จะได้ไหม ก็ขอให้ฉันได้ลองทุ่มเทให้เธอก่อนสิ่งนี้ อย่าเพิ่งคิดตัดสินใจ
ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดู ฉันขอโอกาสจากเธอเพียงครั้งเดียวถ้าเธอจะเลี้ยวมามองว่าฉันจริงๆนั้นเป็นยังไงต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ฉันก็ยอม
Hey, F U R C ฟ้าไม่ไกลที่สุดดวงดาวไม่อาจจะหยุดฉันแต่ฉันรักเธอมากเท่าไหร่เวลาไม่อาจจะแปรผันเปรียบเธอเป็นหนังความฝันที่จริงที่สุดสำหรับฉันเส้นบางๆไม่เท่าไหร่ก็ขอให้ใจเธอยังมีฉันแสงไฟอบอุ่นยามเมื่อฉันได้พบเธอครอบครัวสำคัญที่สุดหนึ่งในนั้นยังมีเธอเธอจะล้มสักเท่าไหร่ฉันยังอยู่เคียงข้างเธอก็ถ้าวันใดเธอลุกไม่ไหวตัวฉันจะคอยจะอบจะอุ้มเธอ
ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดู ฉันขอโอกาสจากเธอเพียงครั้งเดียวถ้าเธอจะเลี้ยวมามองว่าฉันจริงๆมันเป็นยังไงต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดู ฉันขอโอกาสจากเธอเพียงครั้งเดียวแต่เธอจะเลี้ยวมามองว่าฉันจริงๆนั้นเป็นยังไงต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ฉันก็ยอม
หนุ่มๆวงแช
สวัสดีค่ะ
น แล้ว
ข้างหน้าเลย
ไอเราก็นึกว่าต้องหันหลังคุยแล้ว
ต้องไวมากนิดหนึ่งฮะ
เอาแนะนำกันหน่อยว่าใครเป็นใครกันบ้าง
ค่ะ
สวัสดีครับพวกเราวงแชน
ทีละท่านเลย
ใครคะ
ผมยิมกี้ครับ
อะไรนะ
เต็มครับ
ยิมกี้
ยิมกี้ภาษาอะไร
พ่อบอกว่าเป็นภาษาจีนแจ้จิ๋วครับ
อ๋อ จีนแจ้ติ๋วนะ อ๋อยิมกี้
คือ น้องเรานี่นอกจากชื่องงแล้วตัวก็งงครับผม
ต่อไป
ว่าน้องดิสวัสดีครับเต็มครับผม
เต็มนะ
ชัยทัศน์ครับ
นิวครับ
ลำครับผม
เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ
ลำครับ
แต่ว่าอร่อยครับผม
ซีเกมครับ
เดี๋ยวก่อน ซีเกมเมื่อไหร่ไปโอลิมปิก
ไปพาราลิมปิก
ซีเกมถัดไป
โชตะครับ
โชตะนะครับผม
บอสครับ
ขออีกทีขออีกทีอะไรนะ
บอสครับผม
บอสเด็กๆเหล่านี้ใช้ความมุ่งมั่นพยายามตั้งใจอย่างมากในการทำตามความฝันของตัวเองวันนี้ความฝันของเขาเป็นจริงแล้วแล้วก็มีโอกาสได้ ออกซิงเกิลเป็นของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตพวกเขามากสนับสนุนวงการเพลงไทยกันต่อไปสนับสนุนให้คนมีฝันได้ทำตามฝันกันต่อไปได้เชื่อพลังความฝันกันต่อไปฝากไว้หน่อยนะครับผมวง Chance ครับ
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
แถวยาวเหลือเกินอยากยืนใกล้ๆ
รู้สึกคิดถึงมานี่มา
ไม่ใช่คิดถึงด้วยไปยืนไปแถวมันแก่กว่าเขาเลยอะ
ทำไมหรอเห็นเมื่อกี้ลำพึงลำพันอยู่นี่ว่าถ้าเกิดเมื่อ20 ปี
ถ้าเป็น20 ปีที่แล้วนะ
ค่ะโอ้โห
ครับ ทุกวันนี้เพื่อนทักบอกว่าอุ้ยหน้าสมัยเหมือนสมัยเรียนมหาลัยเลย
หมายความว่าหน้าแก่ตั้งแต่เมื่อก่อนยันตอนนี้เลย
ถูก นี่ไงต้องทำอย่างนี้แล้วมันจะเจ็บมันเอง เอาล่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมกลับมาติดตามรายการเราได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงครึ่งในรายการ
นัดกันวันนี้ สวัสดีครับ